ครับ คุยกันเกี่ยวกับเรื่องการใช้สิทธิ์ทางศาลครับ บางเทื่อเฮามีความจำเป็นเนาะ จะต้องไปใช้สิทธิ์อยู่โรงอยู่ศาล ความจริงแล้วก็บ่อยากไปหรอกครับ โรงพักหนึ่ง โรงพยาบาลหนึ่ง ศาลจั่งซี้ครับ บ่มีความจำเป็น พี่น้องเฮาก็บ่อยากไปหรอก แต่ว่าเมื่อมันเกิดข้อโต้แย้งนะครับ มันเกิดข้อโต้แย้ง ข้อเถียงกันนะ หรือจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ ท่านก็ต้องไปศาลตั๊วครับ ไปใช้สิทธิ์ทางศาล มันมีความจำเป็นนะครับ แต่ก็ต้องเบิ่งว่ามันเป็นคดีหยัง ถ้าเป็นทางแพ่งนั่นครับ เกิดข้อโต้แย้ง เป็นต้นว่าเถียงกันเรื่องที่นา ว่าที่หายไป อีกฝ่ายหนึ่งไปกวมเอาที่หมู่ รุกล้ำเอาที่ดินเขา แม่นบ่ครับ เถียงกัน ก็คิดว่าเนื้อที่ของเจ้าของมันหายไปศอกหนึ่ง เมตรหนึ่ง หรือไร่หนึ่งครับ อยากได้ที่ดินคืน แม่นบ่ครับ ก็ต้องไปฟ้องร้องกัน ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาบุกรุก อีกฝ่ายหนึ่งเขาแหย่เอาที่ เขาหยับเอาที่ ไปฟ้องร้องกัน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเขาสิต่อสู้แนวใดก็แล้วแต่ หรือพิพาทกันเกี่ยวกับเรื่องยืมเงินกัน ยืมเงินไปแล้วเขาบ่ใช้หนี้เขา แม่นบ่ครับ หรือเถียงว่าใช้แล้ว ข้อยจ่ายเจ้า ข้อยคืนเจ้าแล้ว ยืมล้านหนึ่ง ข้อยคืนเจ้าแล้วล้านหนึ่งพร้อมดอกเบี้ย เจ้าจำบ่ได้ซื่อๆ แม่นบ่ครับ อ้าว ทางนั้นก็ว่ายังบ่จ่าย มันก็ต้องไปโต้แย้งกันอยู่ศาลนะครับ ว่าจ่ายหรือยังบ่จ่าย อาจจะจ่ายอีหลีล่ะก็ได้ หรือยังบ่จ่ายเลยก็ได้ หรือซื้อของกันบ่จ่ายเงิน เห็นบ่ครับ กรณีที่เกิดเป็นตัวอย่างขึ้นมา แม้ว่าเม็ดเงินมันจะบ่หลายนะครับ 100 กว่าบาทครับ แล้วบ่จ่ายเงินกันครับ บ่ส่งสินค้าให้เขาแหม หมายความว่าบ่คืนเงินเขา แล้วก็สินค้าที่เขาสั่งซื้อก็บ่ส่งให้เขา 170 บาท เขาไปฟ้องศาลครับ บางทีศาลก็รับพิจารณาให้ เพราะว่าเป็นการโต้แย้งครับ เป็นการใช้สิทธิ์ทางศาล ก็ต้องรับพิจารณาไว้เด้อครับ ศาลที่บอกว่า โอ้ย เม็ดเงินแค่ 100 กว่าบาทหนึ่ง เดี๋ยวข้อยจกเงินให้เจ้าคืน บ่ต้องมาให้นั่งเวียนหน้าเมื่อยศาล เสียเวลา มันบ่ได้เด้อครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ ว่าเขาอะมีความต้องการจะใช้สิทธิ์ทางศาล เมื่อมีข้อโต้แย้งขึ้นระหว่างบุคคลนะครับ หรือหน่วยงานครับ ก็ไปฟ้องศาล ไปขอความยุติธรรม ศาลสิปฏิเสธบ่รับคดีบ่ได้เด้ เว้นแต่คดีมันบ่มีมูล หรือมันบ่มีพยานหลักฐาน หรือมันบ่ครบองค์ประกอบ หรือมันยังบ่ทันเกิดอิหยังขึ้นเลย แต่ว่าไปฟ้องรัฐก่อนจั่งซี้นะครับ คือบางเทื่อเฮาบ่ทันเป็นไข้ เฮากินยารัด เห็นบ่ รู้สึกว่า เอ๊ะ สงสัยมื้ออื่นสิเป็นไข้ เพราะว่าเฮาเดินทางมาเมื่อยๆ แล้วก็ ฝนตกห่ำนำจั่งซี้ กินยาลัดจั่งซี้นะครับ อันนั้นมันได้อยู่ แต่ว่าคดียังบ่มีปัญหาหยังเลย ยังบ่มีข้อโต้แย้งหยังเลย ท่านไปฟ้องเขาก่อนจั่งซี้ครับ บางเทื่อครับ ศาลอาจจะมองว่าครับ มันยังบ่ทันเกิดอิหยังขึ้นเลย แม่นบ่ครับ ท่านไปฟ้อง อีกฝ่ายหนึ่งก็ต่อสู้มาว่าบ่มีอำนาจฟ้อง ศาลก็ต้องยกฟ้องไป แม่นบ่ครับ แต่บ่รับฟ้องก็ต้องมีเหตุว่าเป็นหยังจั่งบ่รับฟ้อง เพราะท่านฟ้องบ่ถูกต้องตามที่เขากำหนดไว้ นั่นต้องไปเบิ่งอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่านี่เว้าในภาพรวมว่าการใช้สิทธิ์ทางศาลมันจะมีข้อโต้แย้งกันขึ้น หรือรถชนกันเป็นเรื่องละเมิด รถตำกันน่ะ เรียกร้องกันบ่ยอมจ่าย อยากได้ไปฟ้องเอา เห็นบ่ มันโต้แย้งกันแล้ว หรืออีกฝ่ายข้อยบ่ผิด เจ้าตัดหน้าข้อยกะทันหัน ข้อยบ่จ่าย อยากได้ไปฟ้องเอา อันนี้ก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องที่กฎหมายบอกว่าท่านจะต้องใช้สิทธิ์ทางศาลเพื่อประโยชน์ของท่านเองนั่น บางกรณีนะครับ เป็นต้นว่าพ่อแม่เฮาตาย แล้วมีทรัพย์มรดกบักหลายหนึ่ง บาดนี้จะไปโอนให้ทายาท เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าพี่น้องบางคนก็อยู่เมืองนอก หรือบางคนเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าหาใบตายบ่พ้อ หลักฐานบ่ครบ สำนักงานที่ดินเขาก็บ่จัดการให้เด้ครับ จะต้องเอาคำสั่งศาลมาก่อน ดังนั้นแล้วท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาล บ่มีข้อโต้แย้งกับไผครับ บ่คือกรณีที่ผมเว้าถึงว่ายืมเงินกันบ่จ่ายกัน โต้เถียงกันว่าจ่ายคืนหรือยังหรือบ่ทันคืน หรือกรณีรถชนกันเจ้าผิดข้อยถูกจั่งซี้ แม่นบ่ครับ หรือกรณีซื้อขายหรือเรื่องอื่นๆ เอาเงินเขาไปแล้วบ่ส่งของให้เขา เขาขอเงินคืนก็บ่ยอมคืน เขาก็ไปฟ้องครับ 100 กว่าบาทเขาก็ฟ้องเด้ หรือกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี่ครับ ผมเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่ ไปต่อผมครับ ผู้สาวไปต่อผม ต่อผมแล้วบ่จ่ายเงินเขาครับ ค่าต่อผมนั่น 1,500 บาท ก็สิโตนช่างเสริมสวยอยู่ ยืนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอด 6 ทุ่มครับ ต่อผมตัวละเส้นนะครับ เฮ็ดแล้วบอกว่าเงินข้อยหาย ข้อยมื้อหลังสิเอามาให้ ช่างเสริมสวยเขาก็บ่ยอมแล้ว ก็ยืนเมื่อยเนาะ 1,500 บาท ยืนจนขาแข็ง ก็เลยพากันไปแจ้งความลงประจำวันไว้ เห็นบ่ บาดนี้ถ้าบ่จ่ายกันอีหลีเลย ตำรวจก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นคดีแพ่งเด้อ ครับ มันอาจจะบ่เข้าเรื่องฉ้อโกง แต่ว่าผู้เสียหายหรือช่างเสริมสวยก็บอกว่ามันเป็นฉ้อโกงข้อยเด้นี่ มันบ่ยอมจ่ายเงินข้อยเด้นี่ ทางตำรวจว่ามันเป็นคดีแพ่ง ผิดสัญญาทางแพ่งต้องไปเรียกร้องฟ้องเอา อันนั้นจักหน่อยก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาล แต่เขาบ่ยอมจ่ายนะครับ ขนาด 170 บาทเขายังฟ้องเลย ค่าแนวกินแนวอยาก ค่าแหนมคุกว่าซั่น 170 บาทนะครับ อันนี้ 1,500 บาท ถ้ามันบ่เข้าทางอาญานะครับ มันบ่มีเจตนาฉ้อโกง ท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาล เห็นบ่ ช่างเสริมสวยนี่ก็ต้องไปฟ้องศาล เอาค่าต่อผม ค่าเสริมสวย 1,500 บาท พร้อมดอกเบี้ย ก็ว่ากันไปครับ เห็นบ่ มันจะต้องไปใช้สิทธิ์ครับ ไปบอกศาลให้ฮู้ว่าเขาเฮ็ดกับเฮาแบบนี้แบบนี้ ตัดสินให้แน่ ข้อยเป็นผู้เสียหาย หลักฐานมีนี่นี่ ก็นำเสนอศาล อันนี้เว้าแบบไทบ้านเข้าใจ แต่ว่าในทางปฏิบัติท่านก็ต้องจะไปหาทนายบ่ หรือท่านมีความรู้เองเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้อง ก็ต้องเฮ็ดคำฟ้องนะครับ ถึงแม้จะฟ้องด้วยวาจาก็ดี ฟ้องด้วยลายลักษณ์อักษรก็ดี หรือฟ้องทางออนไลน์หยังก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นทันสมัยมากเลยครับ มันก็ต้องมีรายละเอียดอยู่แล้วให้ศาลนะ ว่ามันต้องมีการจดบันทึกอยู่แล้ว ถึงมันจะฟ้องทางออนไลน์ก็ต้องมีรายละเอียด มีบันทึกอยู่แล้ว ก็เฮ็ดไป ว่ากันไปครับ นี่เว้าในภาพรวมว่า ถ้ามันเกิดเหตุที่มีการโต้แย้งกัน แม่นบ่ครับ ถ้าท่านตกลงกันได้เองมันก็จบ ถ้าตกลงกันบ่ได้ต้องไปหาคนกลาง ไปหาผู้พิพากษาให้เพิ่นตัดสินให้ตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ซึ่งมีมากมายก่ายกอง มีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ท่านต้องไปให้มันถูกทางนำ ขั้นตอนกระบวนการต่างๆ เขาเขียนไว้เบิดแล้ว แต่ไปเฮ็ดนอกลู่นอกทางบ่ได้เลยครับ ตามกฎหมาย แต่ว่าเว้าว่าไปศาล ก็ไปใช้สิทธิ์ เพราะมันเกิดข้อโต้แย้งเถียงกัน หรืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกถึงนะ เป็นผู้จัดการมรดก พ่อแม่ตาย อยากโอนที่ขายที่มันเฮ็ดบ่ได้ พี่น้องมาบ่ครบ ก็ต้องไปให้ศาลสั่ง นี่เป็นประโยชน์ของท่านเองครับ ก็ไปร้องศาลขอให้ศาลแต่งตั้งทายาทเป็นผู้จัดการมรดก หรือท่านจะไปร้องขอเป็นผู้อนุบาลคนไร้ความสามารถ เมียท่านป่วย เมียท่านเป็นโรคเส้นสมองตีบจังซี้ บ่สามารถเฮ็ดนิติกรรมหยังได้เลย บัดนี้เมียก็มีที่ดินอยู่หลายแปลง ก็อยากให้ศาลสั่งให้เมียนี่เป็นคนไร้ความสามารถ ให้เฮาเป็นผู้อนุบาล ก็ต้องไปร้องศาลนะครับ ถ้าบ่ร้องศาล ศาลคือสิฮู้ ศาลคือสิสั่งให้ท่านได้ ท่านก็ต้องไปศาลครับ นี่ก็เป็นการใช้สิทธิ์ทางศาลอย่างหนึ่งคือกัน ก็ต้องไปตามที่กฎหมายกำหนดไว้ แต่ละเรื่อง ผู้จัดการมรดกต้องแบบใดแบบใด ผู้อนุบาลของคนไร้ความสามารถแบบใด ผู้พิทักษ์ของผู้เสมือนไร้ความสามารถแบบใด ผู้จะเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองของผู้เยาว์ของลูกของหลานนี่ ที่ยังเป็นเยาวชนลูกหลาน ยังบ่ทันบรรลุนิติภาวะต้องเฮ็ดแบบใด ก็จะมีกฎหมายแต่ละมาตราแต่ละเรื่องแต่ละอย่างเขากำหนดไว้นะครับ ท่านต้องไปเบิ่งเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งไป ถ้าบ่ไปครับ ก็บ่ได้รับประโยชน์ ท่านก็จะบ่ได้รับมรดก ท่านก็จะบ่ได้เป็นผู้อนุบาลของเมียท่าน ที่เมียท่านเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลก็บ่สั่งให้ ท่านก็บ่ได้เป็นผู้ใช้อำนาจปกครองบุตร ศาลก็บ่ได้สั่งให้ เพราะว่าท่านบ่ไปร้องศาลไง ท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์ติล่ะ เป็นเรื่องที่ท่านไปขอ อำนาจศาล ส่วนเพิ่นจะคิดค่าธรรมเนียม คิดนั่นคิดนี่หยังก็เป็นเรื่องของขั้นตอนการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอยู่แล้วครับ ถ้าคดีแพ่งก็ต้องเสียอยู่แล้วนะครับ ต้องเสีย เว้นแต่ว่าเพิ่นจะยกเว้นไว้โดยผลของกฎหมาย โดยข้อกฎหมาย แต่ว่าส่วนมากก็จะมีค่าธรรมเนียมในการฟ้องร้องคดีแพ่ง ส่วนทางอาญาบ่ได้เสียค่าธรรมเนียมศาล ฟ้องฟรีเลย คือถ้าท่านจะใช้สิทธิ์ครับทางศาลในคดีอาญา บางหันเว้าจบไปนั่นเป็นการใช้สิทธิ์ในทางแพ่งนะครับ ว่ากันไปบัดนี้ ถ้าจะใช้สิทธิ์ทางอาญา แม่นบ่ครับ ซึ่งก็มีขั้นตอนของมันอีก ทางอาญาก็มีขั้นตอนมากมายก่ายกอง มีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั่นนี่นู่นคือกันครับ สมมุติว่ามีคนมาฉ้อโกงเฮา มาหลอกลวงเฮาอะ ตั๋วเฮา เอาเงินเฮาไป 300,000 400,000 ครับ บาดนี้เฮาสิใช้สิทธิ์ทางศาล เว้าง่ายๆว่าเฮาต้องการให้กฎหมายบ้านเมืองไปดำเนินการกับผู้ต้มตุ๋นหลอกลวงเฮา หลอกเอาเงินเฮาไปนะครับ ท่านก็ต้องไปแจ้งความ แม่นบ่ครับ ไปแจ้งความก่อน เพราะมันเป็นคดีอาญาแม่นบ่ครับ เฮามีตำรวจไปแจ้งความ ตำรวจก็สิสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐานนั่นนี่นู่น แล้วก็ส่งไปให้อัยการฟ้อง ถ้าหลักฐานพอฟ้องนะครับ ถ้าเขาสั่งฟ้องก็ไปหาอัยการ อัยการสั่งฟ้องก็ไปดำเนินการกับจำเลยอยู่ชั้นโรงชั้นศาล เรื่องก็จะไปฮอดศาล ก็เป็นการที่เฮาใช้สิทธิ์ทางศาลคือกัน เพราะว่าเฮาเป็นผู้เสียหายไง ทางอาญา ถืกเขาฉ้อโกงเงินไป ถ้ามันครบองค์ประกอบความผิด ก็ถือว่าเฮาไปเพิ่งอำนาจศาลล่ะ โดยผ่านกระบวนการของตำรวจ เบื้องต้นไปผ่านตำรวจ ตำรวจก็ไปหาอัยการ อัยการก็เอาผู้ที่เป็นคนร้ายนะครับ ส่งฟ้องศาลครับ เรื่องก็จะไปดำเนินการอยู่ศาลกัน ไปสืบพยานกันอยู่ศาล ตามกระบวนการของศาลนะครับ ตามวิธีการตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ก็ต้องเป๊ะๆคือกัน จำเลยจะมีสิทธิ์อิหยังแน่เมื่อถูกฟ้องร้องแล้ว เขาก็จะอ่านสิทธิ์อ่านหยังให้ฟังครับ ว่าท่านมีสิทธิ์อิหยังแน่ การต่อสู้คดีจะมีผลแบบนี้แบบนี้ ถ้าชนะคดีจะเป็นแบบใด แพ้คดีเป็นแบบใด เจ็บไข้ได้ป่วยท่านติดต่อหยังได้ เขาจะแจ้งสิทธิ์ก่อนเลยในคดีอาญาครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งครับ บ่อยากไปแจ้งความ เบื่อตำรวจ ไปแล้วตำรวจก็บางเทื่อเนาะ ตามที่เห็นเป็นข่าว ตำรวจไปหาหลักฐานมา ไปเอาวงจรปิดมา บางเทื่อไปขอวงจรปิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลหรือ อบต. ที่เขามีกล้องอยู่นำมุมนำแยกอีหยังนะครับ รถชนกันกรณีแบบสมมุติ ทางนั้นเขาก็บ่อยากให้ ทางนั้นก็บอกว่าให้ตำรวจมาขอเอง เฮาไปหาตำรวจ ตำรวจก็ว่าเจ้าไปเอาหลักฐานมา ว่ามันชนกันแบบใด เฮาจักสิไปจั่งใดเป็นประชาชน เฮาไปแล้วเขาก็บอกว่าให้ตำรวจมาขอ เฮาก็เลยไปหาตำรวจ ตำรวจว่าเจ้าไปเอาหลักฐานมา เอาวงจรปิดมาให้ข้อยเบิ่ง ก็เลยกลายเป็นภาระของประชาชนอย่างยิ่งเลย เบื่อแฮงบ่อยากไปแจ้งความ หลายๆกรณีเป็นแบบนี้ เมื่อบ่อยากไปแจ้งความท่านก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีเองได้ครับ ก็ฟ้องร้องทางอาญาเองได้ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นคดีแบบยอมความได้อะนะครับ เขาจั่งไปฟ้องเอง ถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน มีแต่ว่าฆ่าคนตาย เว้นแต่ว่าพยานหลักฐานของตำรวจหรืออัยการเพิ่นสั่งบ่ฟ้อง ญาติเขาก็ฟ้องเองได้ครับ ลูกเมียเขา ครอบครัวเขาเป็นผู้เสียหายแทนคนตาย เขาก็ฟ้องเองได้ ซึ่งมันก็เคยมีกรณีแบบนี้อยู่ อัยการสั่งบ่ฟ้องว่าพยานหลักฐานบ่เพียงพอไง คดีฆ่าคนนี่นะครับ ปรากฏว่าญาติคนตายพ่อแม่เขาฟ้องเองครับ ฟ้องศาลเองเลย แล้วศาลก็ลงโทษนำ เห็นบ่ ก็บ่อยากเว้าให้มันเสียหาย เพื่ออัยการบ่ฟ้องว่าพยานหลักฐานบ่เพียงพอ หรือบ่สามารถดำเนินคดีได้ ครับ สั่งบ่ฟ้องนะครับ พ่อแม่เขาก็ อ้าว ช่องทางในการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดมันก็มีอยู่ เมื่อไปแจ้งความแล้วเรื่องมันเดินบ่ได้ มันไปต่อบ่ได้ อัยการสั่งบ่ฟ้อง แม่นบ่ครับ การนำคดีขึ้นสู่ศาลโดยวิธีการฟ้องเอง ซึ่งก็มีหลายคดีอยู่ฟ้องเองครับ ซึ่งศาลก็ลงโทษนำ ฟ้องเอง เขาก็ให้ทนายฟ้องครับ ดำเนินการได้ เรื่องก็ไปฮอดศาลคือกัน เป็นการใช้สิทธิ์ทางศาลคือกันครับ อย่างหนึ่งคือกันกับที่ไปแจ้งความ แล้วแต่ว่าจะเลือกช่องทางใด ส่วนมากมันก็จะเป็นคดีแบบที่ยอมความได้ ฉ้อโกง ยักยอกจังซี้นะครับ เห็นบ่ แต่ส่วนเรื่องฆ่าคนตายแทงกันไส้ไหลแบบนี้ หรือเรื่องหนักหนาสากรรจ์นี่ครับ จะไปแจ้งความตัวนี้ ให้ตำรวจเพิ่นรวบรวมพยานหลักฐาน ส่งอัยการ อัยการก็เอาโตผู้กระทำความผิดไปฟ้อง แต่ว่าจะฟ้องเองกฎหมายก็บ่ปิดช่องเด้ครับ จะฟ้องเองสามารถดำเนินการได้เลย แม่นบ่ครับ แต่ว่าถ้าฟ้องเองก็ฟ้อง อัยการก็ฟ้องกันไป เขาก็ไปรวมกันคือเก่า มันก็เป็นคดีเดียว เพราะว่าเขากระทำความผิดเทื่อเดียว เขาก็ต้องถูกชำระคดี ฟ้องคดีเพียงเทื่อเดียว บ่แม่นว่าผู้เสียหายก็ฟ้องเอง แล้วก็อัยการก็ฟ้อง เรื่องเดียวกันเนี่ยฟ้องสองเทื่อมันเป็นไปบ่ได้นะครับ มันก็จะไปรวมกันแล้วพิจารณาเทื่อเดียว แบบนี้ก็มีครับ คือผู้เสียหายเพิ่นเลือกที่จะใช้สิทธิ์ทางศาล โดยวิธีการฟ้องเอง ก็ไปจ้างทนายดำเนินการเองครับ ซึ่งมันจะลดขั้นตอน ลดเวลาลงค่อนข้างจะหลายครับ ค่อนข้างจะหลายอยู่เด้ ถ้าฟ้องเองนี่จะไวกว่านะครับ จะไวกว่าครับ เพราะว่าบางเทื่อเรื่องอยู่โรงพัก ตำรวจ พนักงานสอบสวน แต่ละผู้แต่ละคนแต่ละท่านรับผิดชอบตั้งหลายคดี สำนวนก็โอ้ยมากมายก่ายกอง ซั่วสิสอบ ซั่วสินั่นนี่โน่นนะครับ ก็ต้องใช้เวลาแน่ บางเทื่อมีการแจ้งความไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผู้เสียหายก็ไปจ้างทนายฟ้องเอง แจ้งความไว้ในอายุความบ่ให้มันขาดก่อน แล้วก็ไปฟ้องเองก็ได้ครับ ก็บ่เป็นหยัง กฎหมายก็บ่ได้ตัดสิทธิ์ว่า เจ้าแจ้งความแล้ว เจ้าห้ามไปฟ้องเอง บ่ได้ว่าครับ บ่ได้ว่า แจ้งความแล้ว เรื่องอยู่โรงพักแล้ว ไปฟ้องศาลเองก็ได้ครับ บ่เป็นหยังครับ แล้วแต่ แต่มันจะมีเงื่อนแง่เงื่อนไขหลายๆ อย่างอยู่ตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้ แต่ว่าถ้าเฮาฟ้องเอง แม่นบ่ครับ มันจะต้องผ่านกระบวนการไต่สวนมูลฟ้องก่อนเด้ แต่ว่าถ้าตำรวจเขาเป็นพนักงานสอบสวน เขาสอบขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการไต่สวนอย่างหนึ่งนะครับ เวลาไปฮอดศาลบ่ต้องไต่สวนอีกเทื่อหนึ่ง กฎหมายวาจั่งซั้น เพราะมันมีการกลั่นกรองจากตำรวจ จากพนักงานอัยการแล้ว เรื่องจั่งมาฮอดศาล แสดงว่าสองขั้นตอนนี้เขากลั่นกรองพอสมควรแล้ว ตำรวจก็กรองแล้ว อาจจะกรองหยาบแน่ ถึงอัยการกรองละเอียดเลย ว่านี่ละ มีมูล มีหลักฐานแล้วว่าเป็นผู้กระทำความผิด ข้อหานั้นข้อหานี้ ส่งไปให้ศาลกรองอีกแบบละเอียดถี่ถ้วนเลย อีกชั้นหนึ่งครับ เลยบ่ต้องไต่สวนมูลฟ้อง แต่ว่าถ้าเฮาฟ้องเองครับ มันก็บ่มีกระบวนการกลั่นกรอง มีแต่ทนายเบิ่ง ทนายก็กรองของทนายแหละครับ แม่นบ่ล่ะครับ ก็เฮ็ดเรื่องเฮ็ดคดีขึ้นฟ้องศาล จะต้องไปไต่สวนก่อน ก็คือไปกรองซะก่อนบัดนี้ ว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดบ่ จำเลยเป็นผู้กระทำความผิดบ่ ต้องกรองซะก่อน ก่อนที่ศาลจะประทับรับฟ้อง ก็คือไต่สวนมูลฟ้องไง มันเลยเกิดครับ ขั้นตอนการไต่สวนมูลฟ้องขึ้นในคดีอาญาที่ท่านฟ้องเองนะครับ ถึงจะมีหลักฐานมัดชัดเจนขนาดใดก็แล้วแต่ ศาลก็ต้องไต่สวนก่อนครับ ศาลก็จะนัดไต่สวน ตอนนั้นจำเลยยังบ่ถือว่าเขาเป็นจำเลยเด้ ผู้กระทำความผิดนั้นยังไปว่าเขาเป็นจำเลย 100 เปอร์เซ็นต์บ่ทันได้นะครับ ต้องผ่านการไต่สวนก่อน เมื่อไต่สวนแล้วศาลเชื่อนะครับ ว่าเอาละ ครบองค์ประกอบความผิด มีการกระทำความผิด จำเลยผู้กระทำความผิด เบื้องต้นศาลเชื่อนะครับ กรองแล้ว ศาลยังจะประทับรับฟ้อง แล้วก็นัดสืบพยานโจทก์จำเลยต่อไป อีกขั้นหนึ่ง ทีนี้ถ้าศาลสั่งรับคดีไว้ ไต่สวนแล้วมีมูลนะครับ เอิ้นว่ามีมูล มีมูล จำเลยยังจะมีฐานะเป็นจำเลย 100 เปอร์เซ็นต์ในบาดนี้ ท่านเป็นจำเลยคักละบาดนี้ ตอนก่อนไต่สวนนั้นท่านยังเป็นผู้ที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่เขากล่าวหาซื่อๆ กล่าวหาท่านว่าท่านเป็นคนร้าย เป็นคนบ่ดี ทำนั่นทำนี่ที่ผิดกฎหมาย ครบองค์ประกอบความผิด เขากล่าวหาท่านนะ แต่ว่าไต่สวนผ่านกระบวนการแล้วปุ๊บ ศาลสั่งมีมูลปุ๊บ แม่นบ่ครับ นัดต่อไปท่านต้องไปศาล แล้วท่านต้องเข้าสู่กระบวนการประกันตัวหรือขอปล่อยชั่วคราว ถ้าท่านบ่ประกันตัวท่านก็ไปอยู่ในเรือนจำ ในระหว่างเขาพิจารณาคดีเพื่อจะพิพากษา แต่ว่าถ้า มีการประกันตัว ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวศาลก็จะพิจารณาเบิ่งความหนักเบาของคดีเบิ่งพยานหลักฐานเบิ่งนั้นเบิ่งนี้ นะครับแล้วก็ จะอนุญาตให้ประกันตัวหรือบ่อนุญาต แต่ว่าถ้าเป็นคดีที่ พนักงานสอบสวนหรืออัยการเพิ่นคัดค้านนะครับส่วนมากศาลบ่ ให้ประกันเด้ แต่ว่าถ้าคดีใดเพิ่นบอกว่าให้อยู่ในดุลพินิจของศาลถ้าจำเลยขอ ปล่อยชั่วคราวให้อยู่ในดุลพินิจศาลจังซี่ครับส่วนมากก็จะได้ประกันตัว ครับในกรณีที่เขาไปแจ้งความแล้วเรื่องมันไปฮอดศาลนะครับแต่ว่าถ้าเรื่อง ฟ้องเองแล้วก็มีการไต่สวน แล้วก็คดีมีมูลนะบ่ครับ ท่านเป็นจำเลยท่านก็ต้อง ประกันตัวส่วนมากก็จะได้รับการประกันตัวแล้วแต่เขาฟ้องเองนะครับ มันบ่มีไผคัดค้านนะศาลมันก็จะเบิ่งใส่ดุลพินิจของเพิ่นเอง ว่าจะให้ประกันหรือบ่ให้ประกันดีหลักทรัพย์หลายปานใดก็ตามที่เขากำหนดกฎเกณฑ์ไว้ มันมีขั้นต่ำมันมีวงเงินของมันอยู่ที่ดินส่ำนี้ราคาประเมินเงินสดส่ำนี้หรือจะเข้าสู่กระบวนการใส่กำไล EM ก็แล้วแต่ ใส่กำไล EM ก็แล้วแต่ศาลครับ หรือปล่อยไปโดยบ่มี หลักประกันก็ได้ บ่ต้องมีหลักทรัพย์ในการวางนะแต่ว่าต้องเฮ็ดสัญญาประกันกับศาลก็มีส่วนมากก็เป็นคดีของศาลแขวง ที่ อัตราโทษมันบ่สูง ครับอัตราโทษบ่สูงเงินที่ใช้ในการกระทำความผิดก็บ่หลาย เงินที่ไปโกงเขามาไปปล้นเขามาจังซี่ก็บ่หลายนะครับเงินพันเงินหมื่นจังซี่แต่ว่าถ้าเป็นโอ้100 ล้านจังซี่ไปสอเขาโกงเขามาจังซี่ แม่นบ่ครับวงเงินสูงอ่ะ แม่นบ่ล่ะแล้วก็บางกรณีโทษก็สูงนำแบบฆ่าคนตายแบบนี้ แล้วก็มีการกระทำแบบโอ้โหโหดร้ายป่าเถื่อนจังซี่นะครับ มีพฤติการในหลายอย่างน่าจะเป็นอันตรายต่อพยาน หรือ ปล่อยไปแล้วจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไปทำลาย พยานต่างๆนะครับ มันก็จะบ่เกิดประโยชน์แห่งความยุติธรรมก็จำเป็นต้องบ่ปล่อยแล้วแต่ดุลพินิจศาลบางเทื่อยื่นปุ๊บศาลก็บ่ให้ประกันนี่ก็ ยื่นใหม่อีกจักเดือน2เดือนให้พฤติการมันเปลี่ยนไป มีข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นมา หรืออาจจะอ้างว่าในระหว่างอยู่ในเรือนจำเกิดโรคหัวใจโรคที่จะต้องได้รับการดูแลจาก โรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนี้ขอประกันตัวศาลเบิ่งแล้วเอาเขาป่วยอีหลี นะครับแต่ว่าถ้านิดๆหน่อยๆนะครับอยู่ในเรือนจำเขามีโรงพยาบาลของเขาอยู่แล้ว ศาลก็จะไม่ประกันแต่อ้างเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ต้องอ้างเหตุผลอย่างอื่น ที่เบิ่งแล้ว น่าเชื่อถือหรือมีมูลนะครับที่ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัว เพราะว่าถ้าติดคุกแม่นบ่ครับในระหว่างสู้คดีนี่มันเมื่อยเลยครับ มันสู้ยาก ถ้าอยู่ข้างนอกนี่มันก็คุยกับทนายมันก็วางแผนการสู้คดี ได้ดีกว่าอยู่ในเรือนจำ ดังนั้นแล้วเขาเลยก็ขอประกันตัวมาก่อน แม้ว่าในชั้นสอบสวนท่านรับสารภาพนะครับ หรืออยู่ในชั้นศาลนี่รับสารภาพนะ ศาลก็ยังให้ประกันโตครับ ขนาดรับว่ากระทำความผิดนะครับ แต่ขอประกันโตก่อน เพื่อจะไปเคลียร์หยังก็แล้วแต่ หรือให้เหตุผลหยังก็แล้วแต่ ศาลก็ยังให้ประกันครับ บางคดีนะครับ ที่ท่านรับสารภาพนะ ยังได้รับการประกันโตจากศาลเลย ครับ ถ้าคดีมันบ่รุนแรงหรือมันบ่หนักหนาสากรรจ์จนเกินไปครับ ดังแล้วถ้าท่านจะใช้สิทธิ์ทางศาล บ่ว่าจะเป็นคดีแพ่งคดีอาญา แม่นบ่ครับ ท่านก็ต้องเบิ่งข้อกฎหมาย เบิ่งหลายๆ อย่าง ว่าเขาจะไปช่องทางใดดี อันใดมันจะฮอดจุดหมายปลายทาง มันจะชนะคดีเขา มันจะได้รับการตัดสินพิพากษาอย่างเร็วหรือทันท่วงที อันใดจะรอบคอบกัน ท่านก็ต้องศึกษาเบิ่งว่าเขาจะดำเนินการแบบใด บางเทื่อกรณีคดีอาญามันก็ไปเกี่ยวข้องกับคดีแพ่งเด้ ท่านก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายในคดีแพ่งเข้าไปในคดีอาญาครับ เขาก็นิยมเฮ็ดกันอยู่ครับ เป็นต้นว่าไปแจ้งความว่าถืกเขาฉ้อโกง เอาเงินไปเป็นเงินจำนวน 300,000 400,000 เฮาหลงกลเขา โอนเงินให้เขา แล้วเขาก็บ่เฮ็ดตามที่เขาให้สัญญาหรือบอกกล่าวเฮา ผลประโยชน์เฮาบ่ได้หยังเลย เสียเงินถิ่มไป เลยไปแจ้งความว่าเขาฉ้อโกง ตำรวจก็ดำเนินการเฮ็ดสำนวนเรียบร้อย ส่งอัยการ อัยการเอาไปฟ้องครับ พอขึ้นสู่กระบวนการของศาลครับ ต่อสู้คดีกัน แม่นบ่ครับ มันก็ต้องมีการสืบพยานโจทก์ แม่นบ่ล่ะ สืบพยานจำเลย แล้วก็ยังจะตัดสินคดีได้ครับ ส่วนท่านจะมีประกันตัวบ่ หรือบ่มีประกันก็แล้วแต่ บางคนก็บ่มีเงินประกันตัว บางคนก็ต้องไปเช่าหลักทรัพย์ แม่นบ่ล่ะ มาประกันตัวเจ้าของออกมา บางคนก็ว่าบ่ประกันดอก ย้านเขาเฮ็ดคืน ออกมาแล้วเดี๋ยวเขาสิจัดการเฮา เพราะว่าอีกฝ่ายเขาขู่ไว้ มึงออกมามึงโดนโลด จั่งซี้ก็ย้านนะ บัดนี้ในระหว่างที่ฟ้องร้องกันในคดีอาญาข้อหาฉ้อโกงนี่ ผู้เสียหายที่ถูกเขาหลอกลวงเงินไป 200,000 300,000 นี่ครับ ก็ยื่นคำร้องขอเข้าไปในคดีอาญานั่นแหละครับ ขอให้เขารับผิดทางแพ่งนำ ให้เขาชดใช้เงินเฮาคืนนะ 2-3 แสนที่เขาโกงไปนะ ขอเข้าไปในคดีอาญาครับ มันก็จะเป็นส่วนแพ่งที่อยู่ในคดีอาญาครับ ขอเข้าไปได้ครับ ส่วนทางฝ่ายจำเลยนั้น เขาสิต่อสู้มาว่าจั่งใดก็แล้วแต่เขา แต่เฮามีสิทธิ์ขอครับ เมื่อศาลพิพากษาคดีอาญาแล้ว เขาก็สิพิพากษาคดีส่วนแพ่งนำ เขาก็สิพิพากษาคดีส่วนแพ่งนำ ส่วนแพ่งท่านจะตกลงเจรจากันก็ได้ครับ ในคดีอาญานะ เฮ็ดสัญญาประนีประนอมยอมความกันก็ได้ ว่าจะชดใช้เงิน 200,000 จะชดใช้เขาท่านเท่านี้ ก็เฮ็ดได้ครับ ถ้าทางอาญาจะรับสารภาพไปก็ได้ ส่วนทางแพ่งเฮ็ดสัญญาประนีประนอมกันก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง สามารถดำเนินการได้เบิดครับ มันเป็นคดี แพ่งที่มันเกี่ยวข้องกับคดีอาญานำ ในส่วนแพ่งนะครับ มันเกี่ยวข้องกัน คดีอาญามันเกี่ยวเนื่องกัน สามารถดำเนินการไปในระยะเวลาเดียวกันควบคู่กันได้เลย ท่านก็บ่ต้องไปฟ้องแพ่งต่างหาก เสียเวลา แตกออกไปคดีอาญา แม่นบ่ครับ แล้วก็แตกออกไปเป็นคดีแพ่ง ทีนี้ถ้าอาญาเขาดำเนินการอยู่ ท่านก็เข้าไปในคดีอาญาเลย เรียกร้องส่วนแพ่งเข้าไปเลย ครับ มันก็ไปศาลเทื่อเดียว มันบ่ได้ไปหลายเทื่อ ค่าใช้จ่ายหรือค่าดำเนินการมันก็เสียน้อยลง เฮ็ดงานเทื่อเดียว กระสุนนัดเดียวได้สองอย่างเลย ทั้งอาญาให้เขาติดคุก เขากระทำความผิดตามกฎหมาย แล้วก็ทั้งแพ่งเขาก็ได้เงินค่าเยียวยาชดเชยมานำ ให้ศาลพิพากษาให้ในกรณีในคราวเดียวกันเลย กรณีเดียวกันจบเทื่อเดียวเลย ก็เป็นผลดีครับ ประหยัดเวลา ศาลก็พิจารณาเทื่อเดียว แต่ว่าได้สองอย่าง กระสุนนัดเดียวได้นกสองตัว หรือสามตัวพุ้นล่ะ แล้วแต่เลยครับ ว่ากันไป ครับ นั่นแหละก็ต้องศึกษาเบิ่งว่าเฮาจะใช้สิทธิ์ทางศาล เฮาจะไปทางใดดี ทางแจ้งความ ให้ทนายฟ้องเอง อันไหนจะเร็วกว่ากัน ส่วนทางแพ่งนี่ท่านต้องฟ้องเองอยู่แล้ว ท่านไปอาศัยตำรวจบ่ได้ครับ ทางแพ่งนี่ ให้ตำรวจเขาไปฟ้องแพ่งให้ เขาบ่มีอำนาจ บ่มีหน้าที่ เขาเฮ็ดบ่ได้นะครับ แต่ให้เขาเอิ้นมาคุยนั่นได้อยู่ อาจจะบอกตำรวจว่าเขายืมเงินผมไป 50,000 เขาบ่ยอมมาเลย อยากให้ตำรวจครับ มาเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้แหน่ ได้ครับ อันนี้เฮ็ดได้ ลงประจำวันให้ได้ แต่ว่าให้เขาไปฟ้องร้องเลย ข้อหาผิดสัญญาทางแพ่ง ผิดสัญญากู้ ตำรวจเฮ็ดบ่ได้เลยครับ บ่มีอำนาจ เฮ็ดบ่ได้ แต่เอิ้นมาคุยมาเจรจาได้อยู่ต่อหน้าตำรวจ ให้ตำรวจเฮ็ดบันทึกให้แหน่ ว่าเขาจะผ่อนใช้เท่านั้นเท่านี้ คู่กรณีก็พากันไปหาตำรวจนะ ขนาดเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเห็นบ่ บ้านแตกนะ จะแยกกันนะ ถามว่าเรื่องผัวเมียจะแยกกัน จะทิ้งร้างกัน จะหย่ากัน ยังเกี่ยวกับตำรวจบ่ บ่เกี่ยวเด้ครับ แต่ว่าตำรวจก็เฮ็ดให้ ผัวเมียจูงมือกันไป ว่าจะเลิกกัน เพราะว่าจับได้ว่าเมียมีชู้ มีผู้บ่าวเล่นบ่าว เอาผู้บ่าวเข้ามาในบ้านจังซี่ครับ ลงประจำวันให้แหน่ ส่วนเรื่องหย่าเดี๋ยวสิไปหย่าภายหลัง แต่ว่าลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าพฤติกรรมของเมียเป็นแบบนี้ ตำรวจก็เกี่ยวกับข่อยอยู่บ่ว่าผัวเมีย ยามมันถืกกัน เขาบอกว่าเห็นบ่ ยามถืกกัน <laughs> ได้กินอาหารหมา ได้กินอาหารสุนัข ได้เห็นบ่ แต่ก่อนเขาบอกว่าคันผัวเมียทะเลาะกันอย่าไปยุ่ง เพราะว่าถ้าเขาถืกกันปุ๊บเขาเป็นหมาหัวเน่า บาดนี้มันมีคำใหม่ๆเกิดขึ้น ว่าถ้าเขาถืกกันปุ๊บ เจ้าเตรียมไปกินอาหารหมาโลด จะเตรียมไปกินอาหารสำเร็จรูปที่เขาเฮ็ดไว้ให้หมาให้แมวโลด เห็นบ่ อย่าไปยุ่งกับเขาเรื่องผัวเมีย แต่ตำรวจก็เฮ็ดครับ ลงประจำวันให้ได้ อันนี้ครอบจักรวาลอยู่ ท่านเรื่องซื้อเรื่องขายเรื่องนั้นเรื่องนี้ โอเค ตำรวจบริการให้ แต่ว่าให้เขาไปฟ้องหย่าให้ท่าน หรือให้เขาไปฟ้องสัญญากู้ หรือฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนหยังให้ท่านนี่ ตำรวจเขาเฮ็ดบ่ได้นะครับ เขาจะเฮ็ดเฉพาะคดีอาญา ท่านก็ต้องศึกษาเบิ่งว่า อันนี้เป็นคดีอาญา อันนี้เป็นคดีแพ่ง ท่านจะไปใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับ